ตาพิการแต่สร้างเพลงดังสถานวงการ วันนี้ขอนำเสนอประวัติที่หายากของครูสัมฤทธิ์ รุ่งโรจน์ผู้แต่งเพลงดังมากมายยกตัวอย่างเช่นเพลงรักสาวเสื้อลาย
น้องใส่เสื้อลายชายลายจริงหนอชมยง จมูกน้องนางก็โด่งคิ้วโค้งเหมือนวงรูปเกี้ยว
หิ้วกระเป๋าแห่ขันหมากสามเณรกำพร้าแฟนจ๋าอยู่ไหนขับร้องโดยแสงสุรีรุ่งโรจน์เพลงน้ำตานาคขับร้องโดยสายัณห์สัญญา
เสียงแตรแววมาตามลาร้องโฮ ชีไปเศร้าโศกอักโข พ่อเอ๋ยพ่อแม่ไม่มี
เพลงปูน้อยหนีบมือขับร้องโดยกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์และแต่งเพลงทำบุญร่วมชาติซึ่งแต่งร่วมกับชายเมืองสิงห์ขับร้องโดยชายเมืองสิงห์เป็นต้นนักร้องดังที่โดดเด่นที่สุดที่ถือว่าเป็นศิษย์เอกของครูสัมฤทธิ์ รุ่งโรจน์ก็คือแสงสุรีรุ่งโรจน์ซึ่งเพลงดังแทบทั้งหมดของเขาล้วนมาจากฝีมือการแต่งของครูสัมฤทธิ์ รุ่งโรจน์ที่สำคัญยิ่งประการหนึ่งก็คือชื่อนักร้องว่าแสงสุรีรุ่งโรจน์ก็ตั้งโดยครูสัมฤทธิ์ รุ่งโรจน์โดยเป็นการตั้งสดๆในระหว่างบันทึกเสียงอีกต่างหากเกร็ดเรื่องนี้อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เขียนเล่าไว้ว่าหลังจากเฉลียวไกอ่ำซึ่งเป็นชื่อจริงของแสงสุรีได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดร้องเพลงแนวเสียงสายันเพื่อนที่ชื่อไพลินรุ่งโรจน์แห่งวงดนตรีจิรบุตรก็ได้พาเขาไปพบกับครูสัมฤทธิ์ รุ่งโรจน์หรือสัมฤทธิ์ สีเผือกที่สำนักงานวงดนตรีซึ่งขณะนั้นครูสัมฤทธิ์เป็นนักแต่งเพลงประจำอยู่ที่วงดนตรีจิรบุตรเฉลียวไกอ่ำจึงขอฝากตัวเป็นศิษย์ครูสัมฤทธิ์ก็มีความยินดีและมอบเพลงให้เขา2เพลงคือเพลงแห่ขันหมากและเพลงน่าอร่อยโดยคิดค่าเพลงเพลงละ600 บาทและในปี 2521 นั่นเองเมื่อทำดนตรีเสร็จก็ไปเช่าห้องบันทึกเสียงโรต้าเพื่อบันทึกเสียงเพลงครั้งแรกในชีวิตโดยครูสัมฤทธิ์ รุ่งโรจน์ก็ไปควบคุมการบันทึกเสียงด้วยตัวเองเฉลียวไกอ่ำซึ่งชนะเลิศจากการประกวดเงาเสียงสายัณห์สัญญามาหมาดๆในการร้องบันทึกเสียงครั้งแรกเพลงแห่ขันหมากเขาจึงร้องในแนวเสียงของสายัณห์สัญญาอย่างเต็มรูปแบบและในขณะที่ร้องไปถึงท่อนที่ว่าก็เราคนจนไม่มีรถยนต์จะขี่จ่าจวบหรือสุขสันต์หรรษาซึ่งนั่งอยู่ในห้องอัดด้วยก็ได้ทักท้วงขึ้นว่าเสียงดูจะเหมือนสายัณห์สัญญาไปนะเดี๋ยวคนฟังจะสับสนเหมือนที่เคยมีปัญหามาแล้วครั้งหนึ่งก่อนหน้านั้นตอนที่ครูพรพรนารายณ์ให้สัญญาสายัณมาร้องเพลงเดียวกันกับสายัณห์สัญญาทำให้คนฟังสับสนไม่รู้ว่าใครเป็นตัวจริงใครเป็นตัวปลอมครูสัมฤทธิ์ รุ่งโรจน์เมื่อได้ฟังผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการวิทยุและวงการเพลงทักท้วงมาท่านก็สั่งเบรกและยอมแก้เนื้อเพลงท่อนนั้นโดยครูสัมฤทธิ์แก้เนื้อเพลงใหม่ว่าก็แสงสุรีรุ่งโรจน์ไม่มีรถขี่เพื่อทำให้คนฟังได้รู้ว่านักร้องคนนี้ชื่อแสงสุรีรุ่งโรจน์ปรากฏว่าหลังจากเพลงแห่ขันหมากถูกเปิดโอกาสไปเพียงไม่นานก็กลายเป็นเพลงฮิตติดตลาดชื่อของแสงสุรีรุ่งโรจน์โด่งดังเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงตั้งแต่ปีนั้นและก็เท่ากับว่าชื่อแสงสุรีรุ่งโรจน์ครูสัมฤทธิ์ รุ่งโรจน์เป็นผู้ตั้งให้ครูสัมฤทธิ์ รุ่งโรจน์มีชื่อจริงว่าสัมฤทธิ์ สีเผือกเป็นบุตรของนายจันนางบางสีเผือกมีพี่น้องทั้งหมด4คนสัมฤทธิ์ สีเผือกเกิดวันพฤหัสบดีเดือนกันยายนปี 2473 ที่ตำบลหินซ้อน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดราชนิยม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ด้านครอบครัวมีภรรยาชื่อละม่อม มีบุตรด้วยกัน2คน ชื่อนพพร และสายฝน ครูสัมฤทธิ์ สีเผือกเคยบวชที่วัดหินซ้อน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เป็นเวลานานถึง 8 ปี สิ่งที่หลายคนทึ่งมากๆ ในความสามารถของท่านก็คือ สายตาท่านเสีย หรือพิการพอมองเห็นลางๆ มาตั้งแต่เล็ก ท่านเริ่มแต่งเพลงเมื่อปี 2501 ซึ่งตอนนั้นได้บวชเป็นพระอยู่ ก็เลยกลัวจะเป็นเรื่องที่โลกาวัชชะ หรือโลกติเตียน ก็เลยสึกออกมา ผลงานเพลงแรกที่ครูสัมฤทธิ์ รุ่งโรจน์หรือสัมฤทธิ์ สีเผือกแต่ง คือเพลงคนขี้อาย ขับร้องโดยพนมนพพร ต่อมาได้ร่วมแต่งเพลงทำบุญร่วมชาติ ซึ่งแต่งร่วมกับชายเมืองสิงห์และขับร้องโดยชายเมืองสิงห์ได้แต่งเพลงปูน้อยหนีบมือ ขับร้องโดยกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์เพลงน้ำตานาคขับร้องโดยสายัณห์สัญญา และที่โดดเด่นสุดๆก็คือได้แต่งเพลงโด่งดังหลายเพลงให้กับแสงสุรีรุ่งโรจน์เช่น รักสาวเสื้อลาย แห่ขันหมาก หิ้วกระเป๋า แฟนจ๋าอยู่ไหน สามเณรกำพร้าเป็นต้น หลังจากครูสัมฤทธิ์ รุ่งโรจน์ได้คลุกคลีอยู่ในวงการอยู่นานพอสมควร ก็ได้ไปตั้งหลักใช้ชีวิตอยู่ที่ตำบลขุนโขนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี รางวัลเกียรติยศที่ท่านได้รับก็คือ ได้รับรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งที่ 2 ในปี 2534 ในเพลงหิ้วกระเป๋า ซึ่งเป็นรางวัลคำร้องทำนองยอดเยี่ยม โดยเพลงหิ้วกระเป๋านี้ได้รับถึง 3 โล่รางวัล คือขับร้องยอดเยี่ยม โดยแสงสุรีรุ่งโรจน์ดนตรียอดเยี่ยม โดยครูสมัครวงศาโรจน์และคำร้องทำนองยอดเยี่ยม โดยครูสัมฤทธิ์ รุ่งโรจน์ครูสัมฤทธิ์ รุ่งโรจน์ได้เสียชีวิตจากไปหลายปี ก่อนที่ลูกศิษย์เอกอย่างแสงสุรีรุ่งโรจน์จะเสียชีวิตตามไปเมื่อวันที่ 10 กันยายน ปี 2564 แม้ทั้งครูและลูกศิษย์จะได้ลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ผลงานเพลงยังเบ่งบานอยู่ในความทรงจำของแฟนๆตลอดกาลขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุง และหนังสือกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยภาค 2 ขอบคุณมากครับ